สวัสดีครับ ผมพีเอสสหครับ วันนี้พีเอสจะมา
ว่าสำ
ร้องมาริโอน่าให้ฟังนะ
จักฝีมือสิ
พีเอสร้องมาริโอน่า ฟังดูเลยกัน เอาชิ จากเด็กน้อยไร้เดียงสา วันเวลาที่ผ่านไป ยอมสู้วัยที่แก่กว่า สู่โลกมายาที่สับสนไม่อยากจะให้ เป็นเธอ เธอผู้ที่ใจดี แต่สังคมในวันนี้ ยังต่อสู้และดิ้นรน ต้องทุกข์ทนกับมายา ใช่ว่าเธอจะชั่วช้าใช่ว่าเธอจะเลวร้าย แต่ดอกไม้โดนขยี้ แหลกลาน จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากสูบกัญชา อยากเมา สุรา อยากสร้างแนบเนื้อ โอ้โลกวันใหม่ยังมืดมิดใช้ความจริงใส่ที่คิด จึงลองผิดลองถูก โอ้จะมีใครบ้างไหม มาเข้าใจตัวเธอ มาพาเธอไปพบ ทาง แอดซอครับ แอดซอแต่ ร้องมาริโอน่าครับ
បាទបងប្អូនមិញច្រៀងពីរោះមែនទែន បងប្អូនเมื่อกี้นี่ร้องเพราะไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
បាទកុំភ្លេចជួយចុច like subscribe ម្នាក់មួយផងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗពីខ្ញុំបាទ Lim Vuthy Cambodia
เอากดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ถ้าชอบครับ ผมพีเอสสหครับ แต่ว่า ร้องมาริโฮน่าก็ได้ครับพงศิษฐ์คัมภีร์ก็ โอเคนะ กดไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร้ให้หน่อยนะ ถ้าชอบครับ จิ๊กจิ๊กชูนี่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 
ไปทานข้าวต่อกับผม
พี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์แน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទ Lim Vuthy Cambodia បានមកជួបបងប្អូនសាជាថ្មីនៅវីដេអូថ្មីរបស់ខ្ញុំ ទៀតហើយបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទបានមកនាំបងប្អូនទៅភ្លក់ម្ហូបមួយដ៏អស្ចារ្យឆ្ងាញ់មែនទែនបងប្អូននេះ idol របស់ខ្ញុំមិត្តភ័ក្តិរបស់ខ្ញុំបងប្អូនบอกเขาแนะนำเขามีวันนี้มีอะไรกินเขาบ้าง
Okay.
วันนี้มีลิ้นหมู แล้วก็ ส้มตำย่างลิ้นหมูนะ
Okay.
ส้มตำ
ថ្ងៃនេះអាំងដែល អណ្តាតជ្រូក បងប្អូនគឺ ឆ្ងាញ់
สุดยอด ฝีมือ เชฟคนเดิมครับ
ស្នាដៃគឺជាដើម បងប្អូន
เช ฟพีเอสเนี่ยคนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
នេះគឺស្នាដៃលេខ1 មិនដែល ផ្លាស់ប្ដូរបងប្អូន
สุดยอดเนาะ สุดยอดสุดยอด
បាទ
กินได้อย่างแบบนี้เลย
เขียวกินเขาเลยเขียว ចឹងបន្តិចទៀតនេះទៅមើលការទស្សនានឹងការញ៉ាំចុករបស់ខ្ញុំនិងម្ហូបដ៏ឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ជាមួយមិត្តភ័ក្តិខ្ញុំ OK let's go พี่สาวอร่อยไหมครับ อร่อยภาษาลาวไปแซ่บแซ่บនេះគឺម្ហូបឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ទៀតហើយបងប្អូនមើលតែមុខមើលតែមាត់ដឹងហើយបងប្អូនอร่อยไหมบอกเขาดิ
แซ่บ อร่อย สุดยอด
เขาพูดได้สามภาษานะ ลาวกัมพูชา กัมพูชาเนี่ยพูดได้แต่បងស្រឡាញ់អូនได้ปะ
อันนี้บองอันนี้โอน
เออ
สไลด์ครับสไลด์คืออะไร
แสดงนี่ผู้หญิงอ่ะ
สลัดโอน
เออមិញចិត្តដែលគាត់រៀននិយាយខ្មែរនិយាយម្ដងទៀតพูดไม่
สลัดโอน
<laughs> สุดยอดเลย
บองสไลด์โอน
មិនបាច់គ្នាណាបងប្អូនក្តៅអ៊ុនអ៊ុនអូយแล้วก็ យើងគេមូលមូលនេះមកបងប្អូននេះបុកល្ហុងគេធ្វើចេះធ្វើចេះមកបងប្អូនអានេះទុំតែខ្លាញ់เขาขโมยเอาไปอันนี้ស្អំបងប្អូនស្អំតែภาษาไทยก็เรียกสะอมมั้งยังไม่รู้แต่ภาษากัมพูชาสะอม
คือกันเนาะ
สะอมมาយើងយក ស្អំយើង មក
ซูซีกันเนี่ย ภาษาลาวภาษาอาที่มันใกล้กับเขา
ណែបងប្អូនហើយនេះកធុងទេពបងប្អូន
โอ้ครับ
កធុងទេព
เอา มือกลองกินก่อน
កធុងទេពហ្នឹងគេយកមកដល់ដាក់ជាមួយនំបញ្ចុកបញ្ចុកមកបងប្អូនណា
เมื่อเราพูด
ส้มตำបងប្អូនបុកល្ហុងនេះបុកល្ហុងស្លានេះក៏បុកល្ហុងតាមបាក់ខ្លា
ทำเอง
ทำเอง ធ្វើខ្លួនឯងបងប្អូនអเอาไหมไหมเออ
คือจะเสิร์ฟอยู่เนาะ
ว้าว
เครื่องมันครบ
បងប្អូនខ្ញុំនៅនេះខ្ញុំហូបតែបាយដំណើបទេ
หิว
ภาษาลาวว่าอะไรสแลงโอน
ภาษาลาว
สแลงโอนนี่แปลว่าอะไร
ก็
บอกเล่าดอก
อ้าย อ้ายฮักน้อง
พี่ดีก็ไปเดี๋ยว แปลว่าพี่รักน้องไง เขาพูดภาษาลาวพี่ก็พูดภาษาไทย
เออ
อ้ายฮักน้อง
พี่รักน้อง อันนี้เป็นภาษาไทยเป็นภาษาลาวอีกอย่างหนึ่งเป็นภาษากัมพูชาบองสลันโอน
เอ๊ะ เราได้ได้ภาษาเนาะ
แต่นี่ประเทศเราเป็นอาเซียนแล้วนะเราต้องพูดได้หลายประเทศ
แม่นแม่นแม่น ถูกต้อง
เมนนี่ภาษากัมพูชา
เราไม่ต้องไปมีอะไรแล้วตอนเนี้ย รักกัน
បើ ภาษากัมพูชานี่ก็เมน
ว่าวิธีค
เป็นพี่เป็นน้องเป็น
ก็เมน
บถูกคนนั่นแหละ
เออ ไปมาหาสู่สบายใจแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรแล้วไม่มีแบ่งกั้นนะ
วิธีคบถูกคนนั่นแหละ กระแดะสุดยอดเลย
ឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ជាមួយមុខម្ហូបដ៏អស្ចារ្យបងប្អូនគឺ
ปลาแดกสุดยอดเลย
អានេះอะไรนะลิ้นหมู
ลิ้นหมู
យើងដែលអណ្តាតជ្រូកអាំងลิ้นหมูย่าง
อิสลามก็บอกว่ากินหมูแล้วมีโชคมีลาภ
แล้วก็ส้มตำបងប្អូនមើលប្រទេសបងប្អូនមើលប្រទេសច្រើនណាហើយขนมចិន
ว่าไงนายจ้า